อันนี้ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้บอกก่อนนะคะว่าคลิปนี้จะมีคำหยาบในแก๊งเพื่อนค่อนข้างที่จะเยอะนะคะขออนุญาตนะคะ โทรมาละเจ้าภาพ ฮัลโหลว่าไง
ทราบว่าจะใส่ชุดฟินาเล่เหรอคะ
ขอโทษนะคะคือตอนนี้รอลูกสาวอยู่จริงๆฉันสตาร์ทรถแล้วเรียบร้อย ก็ลูกแม็กฉันไงคอนเซ็ปต์วันนี้คือลักชู
ไม่ชูแล้วมึง
ลักชูชูชก ทำไมเธอถึงมาช้า เธอไม่รู้หรอว่าวันนี้วันเกิดของบ้านคิมเคเดเชียน
โทรตาม8 รอบแล้ว
ฮัลโหลมึงมันท้องเสียค่ะ กูเพิ่งรู้ ฮัลโหลแม็กมันท้องเสียค่ะกูเพิ่งรู้อีแม็ก ท้องเสีย กูก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวให้ตามไปทีหลังอะไรอย่างเงี้ยแล้วกูออกมาก่อนดีกว่าอะไรเงี้ยกูเลยออกมาก่อนตอนเนี้ยกูเราจะรับมึงนะมึงเดินออกมาหน้าบ้านเลย เออเคสอยู่หลังรถนะเดี๋ยวฉันน่ะจะส่งซิกให้เธอว่าเอาไปฝากเด็กเสิร์ฟคนนั้นเหมือนเธอเดินออกมาที่รถแล้วก็มาเอาไปฝากเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ฉันบอกแล้ว อ่าน
โอ้ยอีตอแหลอีดอก
อ่าน
ช้างเย็ด มึงทำอะไรอยู่ รีบคัดเข้าตาไปเถอะ
เปิดเขาเผยโฉมความรักชู ความรักชูอีดอกแต่งเหมือนตัวอยู่ตาคี อุ้ยแม่ยั่วมากจริงๆแบบ
ได้ไหม
ได้แบบรักชูมาก คือแบบ
ขอโทษนะ
โอ้ยสวยแบบสวยมากจริงๆวันนี้ซื้อเด็กเอ็นให้นะ
จือลือเหรอ
เออ
จือลือไหม อันพอเลยว่า
สวัสดีค่ะ อันนี้พี่นายอันนี้น้องแม็กลูกเราเอง ทำอะไรอ่ะ
หน้ากำลังจะยืนเดี๋ยวซับก่อน
เราเจอแฟน เขามองฉันใหญ่เลยอ่ะ มึงเขาชอบกู
คิดเองเก่ง เออเองเก่ง
ได้ข่าวเป็นดาวเพชรบูรณ์คนใหม่หรอ เนี่ย ชุดเรียบร้อยมาก ชุดเรียบร้อยมาก ต้องหันหลังสิหันหลังสิ นะตอนนี้เป็นยังไง
ยังเริ่ม
ยังเริ่ม เริ่ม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 นี่นะคะก็คือ อยู่แล้ว เราหมดแก้วไปประมาณสักกี่รอบแล้วนะ10 บวกอีดับหมดแก้วไปประมาณ10 บวก เนี่ยเราเต้นแต่หมอลำอ่ะ
Okay, you ready? Well, I better put it just rock it, but it's on like that.
ชื่อลี่เนี่ยไม่ได้ย่อมาจากลี่อะไรนะไม่ใช่ย่อมาจากเบอร์รี่นะ ย่อมาจาก เห็นใครนะคะ
อ๋อลี่ อ๋อไม่เคยเห็นลี่เมาขนาดนี้อ๋อ
เดี๋ยวเปิดตัวแฟนก่อนก็คืออันนี้เป็นคือแฟน ขออนุญาตกับรถ เจอกันนะคะ อันนี้ลูกสาวชื่ออะไรลูก
ชื่อดามใจ
แม่ก็จะเป็นแม่พวกหนูนะ
นี่เขาเคยแต่งมาให้กูตอนเซนโยไง
จริงเหรอ ตอนไหน
นานมากกีฬาสี
กีฬาสีเหรอ กีฬาสีปีไหน
จริงเหรอ
หนูก็อยู่เซนโยนะ
กีฬาสี
บายบายเจอกันนะคะลูกเจอกันใหม่นะคะ
ไม่รู้กูมาตอนเนี้ย นะแต่ว่าแบบผู้ชายแบบตีกันอะ กูช่วยไม่ได้จริงๆอะนะ
ใช่ เนี่ยอันเนี้ยเขาก็แย่งเราแต่ว่าเขามีเมียมาด้วยแต่เขาก็แย่งเราจริง
นี่มีโอกาสรีบทำก่อนที่จะไม่ได้
แม่สอนลูกแล้วหนึ่ง
เกิน จะบอกว่ากระเทยสมัยก่อนอะโดนกดขี่
Yes เป็นกวย
ข่มเหงเรื่องฮอร์โมน
อ่ะ โทษนะโทษนะ
กว่าจะ
บางอาจารย์
ได้ take ฮอร์โมนเยอะมาก ยากมาก
อย่าร้อง
จะบอกว่า เห็นกระเทยสมัยนี้บอกว่าโอ้โหแบบความละมุนเนียคือให้10เลยนะภูมิใจกับ
ชั่วโมง
สาวสองที่ อยู่ในยุคนี้เนอะ
ไม่ก็คืออาจจะตรงบอกตรงๆนะว่า วิวัฒนาการของสาวเพศสองในยุคปัจจุบันกับยุคสมัยก่อนมันต่างกันต่อให้เราจะเกิดในยุคช่วงประมาณว่าปี 90 ถึงปี
อืม
2000 2002 2010 2020 เนี้ยมันต่างกันสำหรับน้องที่เกิดในรุ่นยุคสมัยนี้แต่สิ่งสำคัญที่น้องอยากจะให้น้องๆมีก็คือความว่าคุณค่าในตัวเอง แน่นอนอะ power of passion ทุกคนเนี่ยจะต้องมี passion เป็นของตัวเองเราก็ที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะเราจะต้องเป็นคนคนหนึ่งที่อยู่ในสังคมแบบมีคุณภาพใครเปิดไฟรถกูไว้แล้วแบตหมดเราก็สตาร์ทไม่ติดนะ
อ่า
บาย